ต่อไปนี้จะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับกฤษณมูรติต่อนะฮะเป็นปรัชญาการศึกษานะฮะ โดยท่านมองว่า โลกเราเนี่ยนะครับ มันเป็นโลกของทุกคนของทุกๆคนนะครับที่มีชีวิตอยู่ในโลกนะครับ และไม่ว่าเราจะมีลัทธิที่แตกต่างกัน เราจะมีสภาพของเพศที่ต่างกัน เราจะมีสภาพของ การศึกษาที่ต่างกันสภาพเศรษฐกิจที่ต่างกัน อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าทุกคน ที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ นะฮะไม่ว่า ก็จะเป็นโลกของเราทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะไม่ใช่โลกของคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ นะและที่ จะ แค่ว่าจะกอดโลกนี้ไว้อยู่ฝ่ายเดียวนะครับแต่โลกนี้จะต้องเป็นที่ น่าอยู่ของทุกคนนะครับและเป็นอิสระนะครับ ดังนั้นทุกอาชีพไม่ว่าเป็นครูเป็นพ่อแม่นักกฎหมายตำรวจทหารนักการเมืองนักธุรกิจ ก็อยู่ในมิติชีวิตที่แคบๆและปิดกั้นความอิสระ ความอิสระไม่ได้หมายถึงการทำสิ่งที่ชอบหรือหลีกหนีจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างซึ่งผูกอยู่กับท่าน แต่หมายถึงเข้าใจปัญหาทั้งหมดของความไม่อิสระนั้น ท่านทราบไหมว่าการพึ่งผู้อื่นหมายความว่าอะไรต้องพึ่งพาผู้ปกครองท่านต้องพึ่งครูพึ่งคนทำอาหาร พึ่งบุรุษไปรษณีย์พึ่งผู้ส่งนมให้ท่านทุกเช้า การพึ่งอาศัยผู้อื่นอย่างที่กล่าวมาแล้วเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายแต่จำเป็นต้องรู้จักกับความรู้สึกผู้อื่นอย่างลึกๆก่อนที่เราจะ รู้จักกับความอิสระที่แท้ได้ ความรู้สึกที่ว่าความสุขนั้นต้องขึ้นอยู่กับผู้อื่นสิ่งนั้นไม่ใช่การ พึ่งพาผู้อื่นทางกายภาพแต่หมายถึงความรู้สึกพึ่งพาจิตใจ คนเราจะรู้สึกมั่นคงได้พึ่งพิงสิ่งอื่นหรือคนอื่นและเมื่อท่านมีจิตใจที่อ่อนแอต้องพึ่งพาผู้อื่นเช่นพ่อแม่ภรรยาสามีครู หรือพึ่งพาความเชื่อบางอย่างเพราะว่าเช่นนี้เป็นการสร้างเงื่อนไขหรือพัฒนาการให้แก่ชีวิต และมักจะไม่เข้าใจสาระเช่นนี้แม้ว่าพวกเราส่วนใหญ่วัยหนุ่มสาวล้วนปรารถนาในความเป็นอิสระ เราก็จะสังเกตว่าคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนี่ชอบเป็นคนอิสระนะครับ ทุกวันนี้ก็จึงกลายเป็นนักประกอบการรุ่นเยาว์ พวกที่คนหนุ่มที่รวยร้อยล้านนะครับ นะ ก็เกิดขึ้นมานะในสังคมนะเพราะว่า เขามีความคิดใหม่ๆที่ไม่เหมือนใครแล้วก็พยายามผลักดันความคิดนั้นให้ประสบความสำเร็จ นะ ความอิสระไม่ใช่ปฏิกิริยาโต้ตอบ กิริยาโต้ตอบหมายถึงว่าเมื่อข้าพเจ้าพูดทำร้ายจิตใจท่านถ้าข้าพเจ้าเรียกท่านโดยใช้ชื่อที่ท่านไม่ชอบและท่านรู้สึกโกรธ นั่นคือปฏิกิริยาโต้ตอบมีการโต้ตอบซึ่งเกิดขึ้นจากความรู้สึกไม่อิสระ ความรู้สึกอิสระเป็นการโต้ตอบต่อการรู้สึกไม่อิสระนั่นเอง แต่ความอิสระที่แท้ไม่ใช่ปฏิกิริยาโต้ตอบแต่ถ้าเราไม่เข้าเรื่องการโต้ตอบระดับแล้วเราก็ไม่สามารถจะเข้าใจความอิสระได้เลย นะนั้น มนุษย์ทุกคนเกิดมาก็มีความรัก และด้วยกันรักสัตว์ต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่าความรักนั้นเราก็อาจจะไม่ได้อะไรตอบแทนเลย นะครับ อย่างเช่นเรารักต้นไม้เรารักสัตว์นะฮะเช่นสุนัขแมว นกต่างๆนะก็ต้องอาศัยพึ่งพา ซึ่งกันและกันส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเห็นว่า สัตว์ต่างๆเช่น แมวสุนัขที่เราเลี้ยงไว้มันก็พึ่งพาในการกินอาหารจากเรา แต่เราก็พึ่งพาจากการที่เราเลี้ยงเขาไว้เนี่ยเพื่อ ให้เรารู้สึกเรามีความสุขและมีเมตตา และเหมือนมีเพื่อนและก็ไม่เหงาแล้วก็รวมทั้งมีความสุข จากการเล่นกับ สัตว์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าการเลี้ยงสัตว์ก็จะทำให้เราได้บุญกุศลด้วยนะครับ จริงๆเราต้องการได้รับความรัก ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยรักตัวเองนะฮะไม่ได้การรักผู้อื่นนั้นก็เป็นเพียง รองลงมาเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรารักผู้อื่นก็เพื่อให้คนอื่นรักเรานั่นเองนะครับความรักเป็นสาระที่ไม่ใช่ปฏิกิริยาโต้ตอบพระเจ้ารักท่านเพราะท่านรักข้าพเจ้า สิ่งนี้หมายถึงการทำสิ่งของซื้อขายกันในตลาดมันไม่ใช่ความรักความรักหมายถึงการไม่เรียกร้องสิ่งใดตอบแทนเลยไม่มีแม้กระทั่งเป็นความรู้สึกที่ให้ใคร ได้ให้แก่ใครไป ความรักชิ้นนี้เองทำความเสียสละให้เกิดขึ้นได้ แต่การศึกษาที่มีอยู่ไม่ได้ส่งเสริมพัฒนาความรักเช่นการศึกษา ให้ได้ความรู้ในวิชาคณิตศาสตร์เคมีภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ และหยุดอยู่แค่นั้นเพราะสิ่งที่พ่อแม่ท่านสนใจคือความพยายามที่จะให้ท่านมีชีวิตที่ดีเพื่อความสำเร็จชีวิต ยิ่งถ้าเขามีเงินมากเขาก็อาจจะส่งท่านไปศึกษาในต่างประเทศจุดประสงค์เหมือนกันกับอื่นในโลกที่ต้องการให้เป็นคนร่ำรวยมีตำแหน่งมีหน้ามีตาสังคม แต่ยิ่งท่านขึ้นไปสูงเท่าไหร่ท่านก็จะเกิดความทุกข์ให้ผู้อื่นมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าการที่เราขึ้นไปถึงจุดนั้นเราต้องแข่งขันกับผู้อื่น และเราก็ปราศจากไมตรีและน้ำใจนั้นพ่อแม่จึงส่งลูกหลานของเขาไปเรียนซึ่งเน้นความทะยานการแข่งขัน และปราศจากความรักนี่เองที่สังคมเรามีความเสื่อมสลายอย่างต่อเนื่อง นะก็หมายถึงว่าคนรวยเขาอยากรวยเพิ่มขึ้น แล้วก็เพราะคนรวยนี้ที่แข่งขันกัน ก็ต้องการที่จะ ปีนป่ายก้าวกระโดดนะฮะแล้วก็ ทำให้คนอื่นเนี่ยตกลงมาข้างล่างเพื่อตัวเองจะได้สูงขึ้นนะครับ เหมือนกับคนที่เรียนเก่งก็ไม่อยากให้ความรู้คนอื่นก็อยากจะเอาความรู้นั้นเก็บไว้ และเสร็จแล้วก็ทำให้ผู้อื่นนั้นไม่ฉลาดนะ ให้สังคมมันไม่เกิดความฉลาดไม่เกิดประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ในโลกเราเนี่ยมันก็จะขาดความน่ารักตรงนี้นะครับ ทีนี้สาระที่แท้ของความอิสระจะต้องค้นพบตัวเองหมายความหมายที่แท้ของความรักเพราะหากเราไม่รู้จักความรักที่แท้ เราจะไม่คำนึงถึงจิตใจผู้อื่นเราไม่สามารถได้รอนกับสิ่งใดๆได้ ความหมายการคำนึงผู้อื่นหมายเมื่อท่านเห็น หินแหลมก้อนหนึ่งวางอยู่บนถนนและคนหลายคนเดินเหยียบมันและเกิดบาดแผลเจ็บปวด ท่านก็จะเก็บมันไปทิ้งไม่ใช่เพราะว่ามีคนขอร้องแต่เพราะท่านรู้ถึงความรู้สึกของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นใคร ท่านอาจจะไม่รู้จักคนด้วยเขาด้วยซ้ำไป การปลูกต้นไม้ทะนุถนอมต้นไม้ก็มองไปไม่น่าสวยงามและประทับใจในความเต็มอิ่มของโลกการสังเกตนกกำลังบินและเห็นความงดงามในขณะที่มัน บินมีความอ่อนไหวละเอียดอ่อนและเปิดกว้างต่อการเคลื่อนไหว ทั้งหมดมีชีวิตและมีความชัดเจนกับสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยความอิสระและความอิสระต้องอาศัยความรักที่ได้ปราศจากความรักที่นั้นไม่มีความอิสระที่ใดที่ไม่มีความรักความอิสระจะเป็นเพียงแค่ความคิด ซึ่งจะไม่มีค่าใดเลยผู้ที่เข้าใจและพยายามเอาชนะความรู้สึกไม่อิสระภายในซึ่งผู้รู้มีความหมายที่แท้ของความรักเท่านั้นสามารถรู้ถึงความรู้สึกที่อิสระได้ มีคำถามถึง ท่านกฤษณบัณฑิตด้วยว่าความปรารถนาเกิดจากอะไรและเราจะหยุดยั้งมันได้อย่างไร ท่านก็ตอบว่าคำถามของชายหนุ่มนี้น่าสนใจทำไมต้องหยุดยั้งความปรารถนาด้วยเรา ท่านเข้าใจไหมว่ายังเป็นคนหนุ่มเต็มไปด้วยชีวิตเต็มไปด้วยพลังแห่งชีวิตทำไมต้องขจัดความปรารถนาตัวเอง เขาถูกสอนว่าการหลุดพ้นจากความปรารถนาเป็นความดียิ่งใหญ่เมื่อหลุดพ้นจากความปรารถนาก็จะได้พบกับพระเจ้าเบื้องบน ดังนั้นเมื่อเขาถามถึงต้นเหตุความปรารถนาและแนวทางที่จะหยุดยั้งมันแต่ความปรารถนาที่จะยุติความปรารถนานั้นเป็นส่วนหนึ่งของความปรารถนาใช่หรือไม่ มันเกิดขึ้นจากความรู้สึกกลัวใช่หรือไม่ ดังนั้นความปรารถนาเกิดจากอะไรล่ะเมื่อท่านพบบางอย่างที่ดึงดูดใจว่าท่านก็อยากได้สิ่งนั้นเมื่อท่านเห็นรถยนต์ หรือเรือและท่านก็อยากเป็นเจ้าของท่านปรารถนาเป็นคนรวยหรืออยากเป็นเศรษฐเป็น สัญญาสีเหล่านี้เป็นต้นเหตุความปรารถนาเห็นการสัมผัสก็จะทำให้เกิดความรู้สึก ความรู้สึกนี้ทำให้เกิดความปรารถนาหรือเห็นถึงความปรารถนามันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งเพราะมีคำถามว่าเราจะเป็นอิสระจากความปรารถนาได้อย่างไรท่านก็จะเห็นว่าสิ่งที่ท่านต้องการนั้นไม่ใช่ความอิสระจากความปรารถนาแต่มันเป็นอิสระจากความรู้สึกกระวนกระวาย วิตกกังวลเจ็บปวดซึ่งปรารถนาทำให้เกิดขึ้น ต้องการเป็นอิสระ จากผลแห่งความปรารถนา ไม่ใช่ตัวของความปรารถนาโดยตรง นี่เป็นความสำคัญที่เราต้องเข้าใจตรงนี้ หากเราลดความปรารถนาก็นำมาซึ่งความเจ็บปวดความทุกข์และดิ้นรนมาให้ได้ โดยขจัดความกังวลและความกลัว ซึ่งเกิดขึ้น นะพร้อมๆกับความปรารถนาได้ ตราบใดที่ยังมีความปรารถนาอยากได้ความปรารถนาอยากสำเร็จความปรารถนาอยากเป็นอะไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นอยากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือความกังวลความเสียใจและความกลัวความทะเยอทะยานความอยากร่ำรวยอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สามารถจะลดลงไปได้แต่เมื่อเราเห็นธรรมชาติที่เป็นโทษของความทะเยอทะยานนั่นเอง ในวินาทีที่เราเห็นความปรารถนาในอำนาจไม่ว่ารูปแบบใดไม่ว่าความอยากเป็นนายกรัฐมนตรีผู้พิพากษาพระสงฆ์หรือครูนั้นว่าเป็นโทษเราก็จะขจัดความปรารถนาในอำนาจนั้นได้ แต่ว่าเรามักจะไม่เห็นโทษของความทะเยอทะยานไม่เห็นความปรารถนาในอำนาจนั้นเป็นโทษในทางตรงกันข้ามเรามาพูดว่าเราใช้อำนาจเพื่อสร้างความดีงามให้เกิดขึ้นซึ่งการคิดนี้เป็นสิ่งที่ไร้สาระทั้งสิ้นหนทางที่ผิดไม่สามารถนำสู่เป้าหมายที่ดีได้ แต่ว่าหนทางนั้นทำให้เกิดโทษเป้าหมายก็ย่อมเป็นโทษ ความดีไม่ใช่เป็นสิ่งที่ตรงข้ามความชั่วความดีจะเกิดขึ้นต่อเมื่อสิ่งที่เรียกว่าความชั่วนั้นมันหมดไปนะครับ ดังนั้นถ้าเราไม่สามารถเข้าใจถึงสาระความปรารถนาผลความปรารถนาที่ตามมาก็จะเกิดความปรารถนาแล้วความพยายามจะจัดการให้เกิดความปรารถนานั้นไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้เลย มีคำถามว่าเป็นอิสระจากความรู้สึกพึ่งพาเกิดขึ้นได้อย่างไรในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่สังคมสังคมคืออะไร สังคมคือความสัมพันธ์ระหว่างคนใช่หรือไม่คุณพิจารณาง่ายๆอย่าให้มันซับซ้อนไม่จำเป็นต้องอ้างทฤษฎีต่างๆโปรดคิดอย่างง่ายๆเรื่องสังคมนะก็จะเห็นว่าสังคมนั้นมีความสัมพันธ์ระหว่างท่านและข้าพเจ้าและผู้อื่นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์จะสร้างสังคมและสังคมของเราในปัจจุบันนี้ถูกสร้างขึ้นจากความปรารถนาทั้งสิ้นใช่หรือไม่ พวกเราต้องการเงินต้องการอำนาจต้องการทรัพย์สินต้องการความใหญ่ต้องการตำแหน่งต้องการเกียรติยศ ดังนั้นเราจึงสร้างสังคมของความ โลภสังคมความปรารถนาขึ้น ที่เราต้องการตำแหน่งเกียรติยศก็เราก็จะต้องสร้างนะฮะเพื่อ และเราก็ต้องพึ่งพาสังคมแต่หากเราไม่มีความปรารถนาสิ่งนี้เราก็จะมีชีวิตอยู่อย่างธรรมดากับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อย่างอ่อนน้อมถ่อมตนและเมื่อนั้น เราก็จะอยู่ในพ้นสังคมนี้และสามารถอยู่ในสังคมนี้ได้นะครับ ดังนั้น